ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 20 มกราคม 2564 โดยชาวบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ ปราสาทสายฟ้าตอบแล้วประเด็น SS19 ไปคอนซาโดเลซัปโปโรจริงหรือไม่ โดยการนี้บริพัตรศูนย์รอดนะฮะผู้จัดการทีมบุรีรัมย์จากฝูงของศึกไทยลีกได้เปิดเผยถึงดีลสุภโชคสารชาติกองกลางหมายเลข19ของทางบุรีรัมย์กับสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรที่นักแข่งศึกเจลีกของญี่ปุ่นในครั้งนี้โดยมีการได้บอกเลยว่านะผมพร้อมจะเจรจาหากซัปโปโรยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามายืนยันไม่ปิดโอกาสแนวรุกทีมชาติไทยรายนี้ซึ่งทางคอนซาโดเลซัปโปโรนั้นก็เป็นข่าวว่าเตรียมนำเข้าแข้งทีมชาติไทยชุดใหญ่เพื่อจะเข้ามาแทนที่ชนาธิปสงกระสินที่ย้ายไปร่วมทีมคาวาซากิฟรอนทาเล่โดยทางสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยวัย3ปีคือตัวเต็งที่ทางคอนซาโดเลซัปโปโรนั้นต้องการดึงตัวไปทำหน้าที่แทนชนาธิปสงกระสินในครั้งนี้ ซึ่งกระแสกับทางคอนซาโดเลซัปโปโรนั้นเราก็ยังไม่ได้คุยกับเขาเลยและก็ยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอจากทางคอนซาโดเลซัปโปโรมาถึงเราครับมันเป็นเรื่องของอนาคตถ้ามีการเจรจาขึ้นมาเราต้องว่ากันอีกทีอย่างแน่นอนครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางบุรีรัมย์ทีมอันดับที่1ของศึกไทยลีกมีคิวเปิดรังปราสาทสายฟ้ารับการมาเยือนของทางทรูแบงคอกในวันที่ 23 มกราคมที่ถึงนี้นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรดีลนี้ก็มีโอกาสที่ทางสุภโชคสารชาติจะไปซัปโปโรอย่างแน่นอนต้องรอลุ้นกัน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟน ASEAN หลังเห็นอันดับเวียดนามแซงไทยเฉยเลย โดยงานนี้ที่ผมเรามาดูความเห็นของแฟนบอลกันดีกว่าว่าเขาจะว่าอย่างไรกันบ้างหลังเห็นทีมชาติไทยนั้นโดนเวียดนามแซงไป1อันดับแบบน่าเจ็บใจ โดยกันนี้ปรากฏได้ว่าไทยนั้นรั้งอันดับที่6โซนตะวันออกเอเชีย โดยอันดับ1นั้นเป็นของญี่ปุ่นตามมาด้วยอันดับที่2เกาหลีใต้อันดับ3เป็นของฮ่องกงส่วนจีนมาอยู่อันดับที่4ตามมาด้วยเวียดนามอันดับที่5และก็ไทยอันดับที่6ซึ่งการจัดอันดับดังกล่าวนั้นเป็นการคิดคะแนนของสโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขัน AFC Champions League และก็ AFC Cup รวมทั้งหมด 4 ฤดูกาลนับตั้งแต่ฤดูกาล 2019 และจะนับไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศในปี 2022 เพื่อนำคะแนนของสโมสรที่แข่งขันทั้งหมดมาคำนวณหาโควต้า ASEAN เพื่อเข้าแข่งขันในรายการของทาง AFC ในรายการ 2024 ในครั้งนี้ โดยการนี้ความรู้สึกแฟนบอลนะผมหลังที่รู้ว่าทีมชาติไทยนั้นอยู่ใต้อันดับเวียดนามงานนี้ก็จะมีคอมเมนต์ดังต่อไปนี้เริ่มจากคอมเมนต์ที่ 1 ฉันรู้สึกแปลกๆนะทำไมเรตติ้ง AFC ครับถึงเท่ากับทาง ACL ถึงแม้บอลถ้วยจะคนละคลาสกันก็ตามมีประเทศที่หนักกว่าประเทศไทยก็คือออสเตรเลียซึ่งมีคะแนนโควต้าเท่ากับทางสิงคโปร์เฉยเลย คอมเมนต์ต่อมายินดีต้อนรับเข้าสู่ AFC ครับในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามคือเบอร์หนึ่งของ ASEAN นะ คอมเมนต์ต่อมาอันดับแสดงให้เห็นแล้วว่าความแข็งแกร่งพวกเรานั้นแข็งแกร่งขนาดไหน คอมเมนต์ต่อมาจะเป็นไปได้อย่างไรหากเทียบวีลีกกับทางไทยลีก คอมเมนต์ต่อมาในสุดแล้วเวียดนามก็แซงไทยจนได้ คอมเมนต์ต่อมาต่อไปฟุตบอลเวียดนามจะได้โควต้าเพิ่มเติมนะ คอมเมนต์ต่อมาแม้จะให้โควต้า8ทีมจากเวียดนามในที่สุดแล้วก็ออกจากทางรอบแบ่งกลุ่มอยู่ดี คอมเมนต์ต่อมาในสุดแล้วทีมสโมสรจากทางเวียดนามก็อยู่เหนือทีมของสโมสรไทย คอมเมนต์ต่อมาอะไรนะ ACL บวก AFC หรอกเหรอเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาต่อไปสโมสรเวียดนามจะได้โควต้าเข้าแข่งขันที่กี่ทีมและไทยกี่ทีม คอมเมนต์ต่อมาเกาหลีเหนือไม่สามารถเข้าร่วม ACL ได้เกิน 10 ปีแต่อันดับนี้มุกเด็ดจากทาง AFC คอมเมนต์ต่อมา 2024 สโมสรจากทางออสเตรเลียคงจะได้เล่นในศึก AFC ครับในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมามีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับการคำนวณคะแนน AFC ควรทบทวนกฎใหม่ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาในรายการ 2022 ยังไม่เริ่มต้นขึ้นเลยสมาคมสมาชิกบางแห่งได้รับคะแนนแล้วหรืออย่างไร คอมเมนต์ต่อมา ACL เท่ากับ AFC ครับ What the อะไรเนี่ยฮ่องกง 2+2 ปรกเหรอแล้ว ACL เท่ากับ AFC ครับเนี่ยคืออะไร คอมเมนต์ต่อมารู้แล้วนะเวียดนามคือราชาแห่ง ASEAN ตัวจริงในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์แฟนบอลนะผมที่ได้บอกว่าเวียดนามนั้นสามารถแซงไทยและเอาชนะไทยได้แล้วก็คือการอยู่อันดับเหนือตารางคะแนนของไทยในศึก AFC Ranking ในครั้งนี้ 1 อันดับเท่านั้นครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กระหึ่มช้างศึกคาวาซากิฟอนตาเล่ต้องการธีราทรบุญมาทันจริงๆนะ โดยงานนี้คาวาซากิฟอนตาเล่ต้องการตัวร่วมสองนักเตะไทยก็จะเป็นชนาธิปและก็ธีราทรร่วมกันหลังจากคาวาซากิฟอนตาเล่ทีมแชมป์ลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่น 4 สมัยเปิดตัวเมสซี่เจชนาธิปสงกสินและรถทีมชาติไทยจากทางคอนเซสโปโรมาร่วมทัพอย่างไรก็ตามคาวาซากิฟอนตาเล่ไม่ได้มีเพียงแค่ที่จะคว้าตัวชนาธิปเป็นนักเตะไทยเพียงแค่คนเดียวเข้าสู่ทีมเท่านั้นแต่ทีมแชมป์ญี่ปุ่นต้องการธีราทรบุญมาทันเข้าเสริมแกร่งทีมอีกด้วยซึ่งลุงรวิโหลทองประธานที่ปรึกษาของทางเมืองทองเปิดเผยผ่านเพจบีบางปะกงว่าธีราทรเนี่ยคือนักเตะอีกหนึ่งคนที่ทางคาวาซากิฟอนตาเล่นั้นสนใจดึงตัวไปร่วมทัพด้วยแต่ทว่าทางนักเตะได้ปฏิเสธข้อเสนอไปเนื่องจากจะกลับมาค้าแข้งที่เมืองไทยกับสโมสรบุรีรัมย์ในครั้งนี้ โดยความจริงแล้วฟอนตาเล่นั้นไม่ได้ต้องการแค่เจคนเดียวนะเขาอยากได้อุ้มธีราทรไปด้วยแต่เจ้าตัวนั้นต้องการกลับบ้านมากกว่าก็เลยพลาดโอกาสไปอย่างน่าเสียดายทั้งจริงๆแล้วฝีเท้าอย่างทางอุ้มเนี่ยยังเล่นในเจลีกได้แบบสบายๆอีก 2-3 ปีเลยนะซึ่งนั่นทำให้แฟนบอลได้พลาดโอกาสที่จะได้เห็น2แข้งท็อปของไทยลงสนามร่วมทีมเดียวกันในศึกเจลีกของญี่ปุ่นและท้ายที่สุดแล้วบุรีรัมย์ก็เปิดตัวธีราทรบุญมาทันกลับสู่รังปราสาทสายฟ้ากันอีกครั้ง ทางนี้ชนาธิปสงกสินและธีราทรบุญมาทันไปสอนนักเตะไทยในประวัติศาสตร์ที่จะลงสนามเกิน100นัดบนเวทีเจลีกของญี่ปุ่นในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ GT ตีข่าวใหญ่ผู้จัดการทีมชาติไทยติดท็อปเอเชียนะ โดยสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามโคตองรายงานข่าวใหญ่มาดามแป้งสตรีผู้ทรงอิทธิพลของทีมได้รับเกียรติจากทางเอเชีย ซึ่งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยได้รับการโหวตจากนิตยสารฟรอปนะฮะให้เป็น1ใน50ผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเอเชียปี 2021 ซึ่งมาดามแป้งเป็นประธานการท่าเรือในไทยลีก1เธอเกิดเมื่อปี 2509 สืบทอดธุรกิจมาจากครอบครัวของเธอ โดยในประเทศไทยมาดามแป้งเป็นบุคคลที่มีเกียรติและก็มีชื่อเสียงในโลกฟุตบอลเป็นอย่างมาก เธอยังเป็นผู้นำทีมชาติไทยคว้าความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในการแข่งขันฟุตบอล AFF Cup 2020 ร่วมกับทางหัวหน้าโค้ชมาโน่ โพกิ้งซึ่งมาดามแป้งได้ระดมสโมสรเพื่อจะปล่อยผู้เล่นดีสุดให้กับทีมนอกจากนี้เธอยังช่วยทีมได้มีสภาพความเป็นอยู่และมีการฝึกซ้อมในช่วงที่ดีที่สุดในศึก AFF Cup 2020 ในครั้งนี้ ซึ่งก่อนรอบรองชนะเลิศกับทางเวียดนามมาดามแป้งได้นำของขวัญราคาแพงเช่นกระเป๋าแบรนด์เนม iPhone 13 และอื่นๆมากมายเพื่อมอบให้ผู้เล่นของและก็สตาฟโค้ชหลังจบการแข่งขันเธอก็เช่าเครื่องบินพาทีมชาติไทยกลับบ้านทันทีด้วยเหตุผลเหล่านี้เธอจึงถูกเลือกให้เป็น1ใน50ผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดของเอเชียในครั้งนี้ โอ้โหเป็นว่างานนี้มาดามแป้งจัดให้จริงๆครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สะเทือน ASEAN SP จ่อคว้าตัวบินรีเข้ามาร่วมทีม โดยสื่อยักษ์ใหญ่มาเลเซียตีข่าวบอกว่าศรีปรัง FC เร่งปิดดีลบินรีเกตแก้วพรหมพรและรุกจากทางลีกฝรั่งเศสซึ่งการรายงานจากสื่อมาเลเซียระบุได้ว่าศรีปะหัง FC ทีมในมาเลเซียซุปเปอร์ลีกกำลังเร่งพยายามอย่างหนักที่จะปิดดีลคว้าตัวบินรีเกตแก้วพรหมพรกองหน้าทีมชาติลาวเข้าสู่ทีมให้จงได้ในฤดูกาลนี้โดยกองหน้าทีมชาติลาววัย11ปีรายนี้เพิ่งยุติสัญญากับสโมสรเดิม USL ดันเคิร์กในลีกเดอร์ของฝรั่งเศสทำให้ตอนนี้เขาสามารถที่จะย้ายไปร่วมทีมใดก็ได้ในตอนนี้สำหรับทางบิลลี่เกตแก้วพรหมพรผ่านประสบการณ์การค้าแข่งกับทีมดังในลีกฝรั่งเศสอย่างทางสตาร์บรูค อองเช่ โอแซ และก็ USL ดันเคิร์กทีมล่าสุดในครั้งนี้ซึ่งเขาเคยผ่านการลงสนามในลีกเอิงของฝรั่งเศสลีกสุดของทางฝรั่งเศสกับสโมสรอองเช่และก็ได้มีโอกาสในการดวลกับนักเตะชื่อดังระดับโลกอย่างทางชลาตัน อีบราฮิโมวิช เตียโกซิลวา ดาวิดบรุย และก็อิสันคาวานี่มาแล้วในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 20 มกราคม 2564 โดยชาวครั่งฟุตบอลไทยครับ